อิทธิฤทธิ์พระเวทย์สะเดาะ สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่รายการสองยาม ได้รับความกรุณาจากไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม นักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ในเรื่องอิทธิฤทธิ์พระเวทย์สะเดาะ คุกบางขวาง เป็นคุกสำหรับขังนักโทษชั้นอุกฉกรรจ์ ชั้นมหันตโทษ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเรือนจำบางขวาง ทั้งนี้เพราะเป็นที่รับนักโทษที่ส่งมาจากต่างจังหวัด เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดทั่วพระราชอาณาจักร ประเภทนักโทษที่ถูกส่งมาประหารชีวิต โทษตลอดชีวิต โทษ ยี่สิบ ปีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เพราะเรือนจำต่างจังหวัดขังนักโทษได้ไม่เกิน สิบ ปี เมื่อถูกส่งมาอยู่เรือนจำบางขวางก็มาร่วมกันอยู่ณสถานที่เดียวกัน รวมทั้งหมดขังนักโทษเต็มที่ได้ หนึ่งหมื่น คน แต่ปัจจุบันขณะนี้มีนักโทษประมาณ แปดพัน คน นักโทษที่ส่งมาจากต่างจังหวัดล้วนแต่เป็นนักโทษชั้นเสือตัวเด็ดๆดังๆหนังเหนียวคงกระพันชาตรี แต่จะเหนียวด้วยเครื่องรางของขลังสิ่งใดนั้นแล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละคน เพราะสิ่งที่นักโทษมีบางคนก็มีพระเครื่องรางของขลัง มีวิชาหนุมานคลุกฝุ่น องค์การปัทะมืดบางคนก็มีแหวนกระเบนท้องน้ำ มีแหวนมหาอุด บางคนก็มีว่านกินแล้วอยู่ยงคงกระพันชาตรี บางคนก็เก่งวิชาอาพัดน้ำอาพัดปูนคาดคอ ของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างเป็นของจริงและแน่นอน เพราะนักโทษชั้นอุกฉกรรจ์ชั้นเสือได้ต่อสู้กับพวกตำรวจและศัตรูอื่นๆมาอย่างโชคโชนจึงรอดชีวิตเข้ามาอยู่ในคุกต้องเข้ามาจมทนทุกข์ทรมานรับกรรมซึ่งเป็นการกระทำของตัวเองไปตามบาปตามกรรมที่สร้างไว้ คุกบางขวางเป็นเมืองของคนจริง นักโทษที่รับกรรมโทษตั้งแต่ยี่สิบถึงประหารมีมากมายหลายร้อยคน หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ถูกจับครั้งสุดท้ายมาอยู่คุกบางขวาง เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในคุกอุดมสมบูรณ์ด้วยลูกปืนโซ่หวาย ตรวน เพราะระยะตอนนี้บ้านเมืองอยู่ระหว่างศึกสงคราม ในคุกบางวันบางคืนไฟดับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะข้าศึกอาศัยลำน้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางนำเรือบินมาบินทิ้งไข่มฤตยูยังพระนครหลวง ยังเหตุการณ์ได้ผ่านมาแล้ว สภาพคนคุกทางการเขาขุดหลุมหลบภัยให้สำหรับให้นักโทษเข้าไปอยู่เพื่อกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากลูกระเบิดนรก แต่แปลกไหมครับท่าน ถ้าเรือบินมากลางวันเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศบอกให้นักโทษหลบเข้าหลุมหลบภัยแต่เมื่อซะเถอะที่พวกนักโทษจะลงหลุมหลบภัย นักโทษไม่ลงหลุมเลยนับเป็นร้อยๆต่างแหงนดูบนท้องฟ้าเพ่งสายตาไปที่เครื่องบิน ยืนกวักมือทั้งสองข้างเพื่อให้เรือบินทิ้งลูกระเบิดลงมา ท่านรู้ไหมทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่านักโทษเขาต้องการความอิสระมากกว่าความกลัวตาย การโบกมือให้เรือบินทิ้งลูกระเบิดเพื่อถูกกำแพงพังเขาจะได้วิ่งหนีออกจากคุกไปสู่อิสรภาพ ระหว่างบ้านเมืองอยู่ในภาวะคับขัน ไฟฟ้าแรงสูงที่ทางการขึงดักจับนักโทษไว้ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะไฟดับแทบทั้งคืน คืนหนึ่งมีสัญญาณไฟบอกเหตุร้ายหลายครั้ง นักโทษที่คิดหนีคุกตอนนี้ก็มีหลายแดน แดนห้าหนีเก้าคน แดนสี่หนีห้าคน แดนสามหนีสิบเอ็ดคน แดนสองหนีหกคน แดนหนึ่งหนีห้าคน แดนพยาบาลหนีสามคน แต่ละแดนหนีกันอุตลุดเพราะไม่มีสายไฟฟ้าแรงสูงดังกล่าว แม้ว่าจะไม่มีไฟฟ้าแรงสูงแต่ก็มีเจ้าพนักงานยามป้อมรักษาอย่างเข้มแข็ง มีไฟฉายพิเศษพร้อมที่จะฉายส่องคนที่วิ่งหนีและมีอาวุธปืนอยู่บนตึกบัญชาการชั้นเจ็ดพร้อมที่จะพ่นกระสุนมาเจาะสมองคนหนี นักโทษที่หลบหนีแดนสองมีห้าคนนักโทษชายแถมแก้วเลิศ จำคุกยี่สิบปีนักโทษชายคล้อยม่วงทองโทษตลอดชีวิตนักโทษชายเจิดนพมาศ โทษห้าสิบสองปีนักโทษชายเสือกีผาดแก้วโทษตลอดชีวิต ทุกคนถูกจองจำเครื่องพันธนาการขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตร ในจำนวนห้าคนนี้นักโทษชายเสือกีเป็นเสือแห่งลุ่มน้ำนครสวรรค์ เป็นเสือที่มีความรู้มีเวทมนต์อาถรรพ์อันฉกาจ เสือกีเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองวัดเขากบ อยู่ยงคงกระพันชาตรีและมีพระเวทสะเดาะโซ่ตรวนต่างๆได้ เป็นคู่คดีกับนักโทษชายทั้งสี่ เสือกีเป็นคนมีวิชาความรู้ทางฝึกอาชีพเก่งในทางสานหมวกหางนกยูง ซึ่งกองงานสานหมวกหางนกยูงอยู่เรือนสอง เสือกีจึงชักชวนคู่คดีทั้งสี่มาทำงานอยู่กองหมวกด้วยกัน คดีที่เสือกีกับพวกถูกกล่าวหาเป็นเรื่องเป็นโจรสลัดฆ่าทารุณ โดยใช้โซ่ผูกคอและก็เอาเจ้าทรัพย์ทิ้งลงแม่น้ำนครสวรรค์ ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตบางคนก็ยี่สิบปีคู่คดีของเสือกีเมื่อเข้ามาอยู่ในคุกต่างคนต่างตั้งหน้าทำงานเพื่อหวังกลับตนเป็นพลเมืองดีของประเทศ เจ้าพระคุณเอ๋ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระเสื้อเมืองหลักเมือง พระสยามเทวาธิราชได้บันดาลให้ฝ่ายรัฐบาลยื่นเรื่องเสนอกราบทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้อภัยโทษกับนักโทษทั่วราชอาณาจักร สัตว์นรกทั้งหมดได้รับอภัยโทษจากใต้เบื้องยุคลบาทรัชกาลที่เจ็ด โทษประหารชีวิตเหลือตลอดชีวิตโทษตลอดชีวิตเหลือยี่สิบปี นักโทษชั้นดีเยี่ยม ได้หนึ่งในสอง ชั้นดีมากได้หนึ่งในสามชั้นดีได้หนึ่งในสี่ ชั้นกลางหนึ่งในห้าชั้นเลวหนึ่งในหกชั้นเลวมากหนึ่งในเจ็ดคดีที่ไม่ได้รับการอภัยโทษมีคดีโจรสลัด คดีธนบัตรปลอม คดีฆ่าพระฆ่าเณร คดีว่าด้วยคอมมิวนิสต์ คดีพยายามคิดปองร้ายคณะรัฐมนตรีและคิดร้ายต่อพระราชบัลลังก์ พวกนักโทษที่ไม่ได้รับอภัยโทษต่างส่งเสียงด่าพ่อด่าแม่รัฐบาล บางคนก็วิ่งแก้ผ้าบางพวกก็สไตล์ไม่กินข้าว ทำความยุ่งยากให้กับเจ้าพนักงานถูกทุบถูกตีถูกยิงตายก็หลายคน ทำให้เสือกีกับพวกก็ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเพราะคดีของเสือกีเป็นคดีโจรสลัดฟ้องตามกฎหมายลักษณะอาญามาตราสามร้อยสอง นักโทษปล้นธรรมดามาตราสามร้อยเอ็ด ได้รับการอภัยโทษโดยอาศัยเหตุดังกล่าวนั้นสร้างความเศร้าสลดเสียใจให้เสือกีกับพวกอย่างใหญ่หลวง เสือกีกับพวกจึงหันหน้ามาปรึกษากันเพื่อสมคบคิดหนีคุก เป็นที่ตกลงกันว่าต่างก็เตรียมตัว มาหาเครื่องประกอบการหนีมาทำบันไดลิง และขอไว้เกี่ยวกับบันได เวลาหนีก็จะได้เกาะคอกำแพงแล้วก็จมน้ำทิ้งไว้ที่บ่อแดนสงวน จำที่จมเอาไว้อย่างดี ในคืนที่เสือกีหนีเขากับพวกเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาในห้องขัง เสือกีได้ใช้พระเวทสะกด ต่อจากนั้นเสือกีก็จุดธูปเทียนพร้อมกันทั้งห้าคน พอธูปหมดดอกเสือกีสะเดาะโซ่ตรวนออกจากข้อเท้าให้กับพรรคพวกและตัวเองแล้วมาสะเดาะกุญแจออกจากห้องขัง เจ้าพนักงานซึ่งกำลังนั่งหลับอยู่ยามรักษาการอยู่เห็นเหตุการณ์ยังไม่ทันจะร้องเรียกบอกเรื่องนักโทษแหกคุกเสือกีกับพวกก็ช่วยกันรุมแทงตาย สะเดาะกุญแจออกนอกห้องแล้วก็ปีนกำแพงชั้นสองลงมาที่โรงพยาบาล แล้วก็ตรงไปที่แดนสงวน มียามรักษาหน้าประตูชื่อในพวงนิกรเสือกีกับพวกช่วยกันล็อกคอกดลงน้ำตายในบ่อ แล้วเสือกีกับพวกก็รีบตรงมาที่บ่อซึ่งเป็นที่ซ่อนบันไดไว้ ก็นำไม้ที่ทำบันไดมาพาดขอบกำแพง เท่านั้นเองยามป้อมรักษาการบนกำแพงป้อมที่ห้า หก และเจ็ดเห็นพวกทั้งห้าแต่เห็นเพียงเงาดำตะคุ่มจึงได้ฉายไฟมาส่องเมื่อเห็นร่างคนถึงกำแพงเจ้าพนักงานป้อมก็ยิงนักโทษชายทั้งห้าทันทีแต่ก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆได้ เพราะนักโทษชายทั้งห้าคนทุกคนมีธงของหลวงพ่อทองวัดเขากบป้องกันอันตราย กระโดดมาถึงพื้นดินนอกกำแพงซึ่งเป็นเขตของความอิสระ แล้วก็โดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ปรากฏว่านักโทษชายจุกกับนักโทษชายแถมกระโดดลงมาถูกเสาซีเมนต์ที่เขากองตั้งไว้ ที่หักก็มีโดเดระเกะระกะนักโทษชายทั้งสองโดดมาหน้าอกไปถูกเสาดังกล่าวถึงกับสลบนอนอยู่ตรงนั้นเอง ส่วนเสือกีกับพวกอีกสองคนลงแม่น้ำเจ้าพระยามารู้ภายหลังว่าได้ใช้ไม้กระบองที่แผคนละลำเกาะลอยตามลำน้ำซึ่งตอนนั้นเป็นเดือนสิบสองนักโทษชายทั้งสามไปสู่ความอิสรภาพเพราะอาศัยเครื่องรางของขลังดังกล่าวมาแล้ว ส่วนนักโทษชายจุกกับนักโทษชายแถมนอนสลบอยู่เจ้าพนักงานเรือนจำนำตัวมาหน้าตึกบัญชาการท่านผู้บัญชาการหัวหน้าแผนกควบคุมลงมติเป็นเอกฉันท์เดียวกันให้ยิงนักโทษชายทั้งสองทิ้งเพราะเป็นคดีอาหังการฆ่าเจ้าพนักงานตายถึงสองคน เจ้าพนักงานได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการแล้วก็นำตัวนักโทษชายทั้งสองไปที่โรงพยาบาลเรือนจำ นายแพทย์เวรได้ให้กินยา ดมยาและรักษารอยฟกช้ำที่ถูกเสา จนนักโทษชายทั้งสองฟื้นจากการสลบแล้วจึงนำมาแดนหนึ่งนักโทษชายทั้งสองเรี่ยวแรงก็ไม่เหลือแล้ว ท่านผู้อ่านที่รักถึงคราวที่นักโทษชายทั้งสองจะถึงฆาตดาวประจำตัวตกจากฟากฟ้า ดวงชะตาขาดแล้วแน่นอน เจ้าพนักงานมีนายชัยวุฒิสิงห์ขอนกับนายแก้วนินประเสริฐ ใช้อาวุธปืนสั้นยิงนักโทษชายทั้งสอง ปรากฏว่าลูกกระสุนปืนไม่ดังยิงทั้งสองคนจนหมดลูกโม่คนละหกนัด ไม่มีทางใดดีไปกว่าใช้ไม้กระบอง จากนั้นเจ้าพนักงานและผู้ช่วยประมาณยี่สิบคนก็ช่วยกันตีช่วยกันทุบจนนักโทษชายทั้งสองร้องโอ้ยกลัวแล้วนายขอชีวิตไว้สักครั้ง แทนที่นายจะสงสารกลับตีกระหน่ำซ้ำเข้าให้ แม้ว่านักโทษชายทั้งสองจะมีธงอันศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อทองก็ไม่สามารถจะคุ้มกันชีวิตได้ เมื่อถูกตีล้มก็ได้ยินเสียงตูมตูมเหมือนตีวัวตีควายส่วนข้างนักโทษชายทั้งสองก็เหลวเละ พอเช้าขึ้นมามีเจ้าพนักงานมาชันสูตรพลิกศพ ข้าพเจ้าเห็นศพของนักโทษชายทั้งสองถูกมัดด้วยกระสอบกลมเหมือนลูกฟุตบอล ตีทำร้ายกันจนกลมเหมือนลูกขนมต้ม นี่แหละครับท่านผู้อ่าน คุกคามคำรามคุก คิดหนีคุกเป็นการเสี่ยงต่อชีวิต นักโทษชายจุกและนักโทษชายแถมรับเคราะห์แทนพวกทั้งสาม ตามทางสันนิษฐานท่านผู้บัญชาการสอบถาม นักโทษชายจุกกับนักโทษชายแถมก่อนตายให้การว่าสะเดาะโซ่ตรวนและกุญแจประตูนั้นเป็นความจริงไม่มีเจ้าพนักงานที่กินสินบนช่วยเหลือ ได้ไปพบตรวนที่กองเอาไว้ที่นอนตรวนไม่มีรอยตัด จนมีข่าวอื้อพิพากษ์พิจารณ์กันถึงเรื่องฤทธิเดชอภินิหารของเสือกีกับพวก เป็นเสือแห่งลุ่มแม่น้ำนครสวรรค์ เรื่องของเสือกีกับพวกหนีคุกเป็นข่าวร่ำลือของชาวคุกมาจนวันนี้ หนีคุกแดนสาม พวกเสือตวนเจ้าพ่อบางพลี เสือทิ้งเจ้าเขาสามร้อยยอด โปรดติดตามดูอภินิหารของพวกเสือที่มีอิทธิฤทธิ์เวทมนต์ไสยศาสตร์ในตอนต่อไป เครื่องรางของขลังเวทมนต์ไสยศาสตร์เป็นสิ่งลี้ลับ จะรู้เห็นได้แก่ผู้ที่ควรแก่รับรู้เท่านั้น หากไสยศาสตร์ต่างๆรับรู้ได้โดยทั่วกันสิ่งนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ลี้ลับต่อไป สำหรับตอนนี้ขอมอบพระคาถาสะเดาะ ยะนะโมพุทธายะ ภะสะกะจะ ทะพะมะนะ ปะตะ อะจะสะตะนะกะ มะทะระกะนะทะ สะมะนิมะนิสะ ทุสะ ภะกะ จะอุอะมะอะระหะพุทธะ สูตรนะทำผลแก้คุณทั้งปวงลงใส่ฝ่ามือตบศีรษะลูกตายในท้อง สะเดาะโซ่ตรวนคือคาลูกดานกุญแจ นะยะนะมะ อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่สัตว์ก็มีเจตเมตตาและหาค่ามิได้ พระเวททั้งสองนั้นท่านเขียนไว้คนละที่แต่คำอธิบายไม่ได้บอกไว้ว่าพระเวทใดใช้ในกรณีใด สันนิษฐานเอาว่าทำผลแก้คุณและเขียนลงในฝ่ามือตบศีรษะคนลูกตายในท้องให้ลูกออก คงใช้พระเวทแรก ส่วนพระเวทที่สองใช้สะเดาะโซ่ตรวน ด้วยความขอบพระคุณสวัสดีครับ